สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอเส้นทางบรรลุธรรมของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีค่ะ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสีท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นในรุ่นแรกๆที่ร่วมกับกองทัพธรรม ท่านมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ได้กล่าวว่าหลวงปู่เทสก์นะคะเป็นธรรมทายาทแทนหลวงปู่มั่น เพราะก่อนที่หลวงปู่มั่นท่านจะละสังขารไป ท่านได้มอบหมายให้หลวงปู่เทสก์ทำหน้าที่เหมือนพี่ชายที่ดูแลน้องๆแทนท่านค่ะ หนังสือเล่มแรกที่เขียนก็คือสิ้นโลกเหลือธรรม เพียงเล่มแรกก็สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่เทสก์เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในประเทศไทย กว่าจะมาถึงจุดสุดยอดของหนังสือธรรมะเล่มนี้ ท่านแลกมาด้วยประสบการณ์จากการปฏิบัติธรรม 26-27 พรรษา จนสิ้นโลกเหนือธรรม แล้วจึงมาถ่ายทอดเป็นหนังสือให้ลูกๆหลานๆชาวไทยได้อ่าน จากนั้นหลวงปู่เทสก์ท่านก็ได้เมตตาเขียนหนังสือธรรมะอีกหลายเล่ม เพื่อเป็นมรดกธรรมให้สืบทอดต่อไปในอนาคต หลวงปู่เทสก์ท่านเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเรียนหนังสือที่วัดใกล้บ้าน กับพระพี่ชายเพียง1 ปีเท่านั้น ภายในวัดพระเณรล้วนปฏิบัติธรรมสมเป็นพุทธทายาท ทำให้เด็กชายเทสก์ในวัย9 ขวบนั้นเกิดความประทับใจต่อกริยามารยาทอันงดงาม ของสามเณรรูปหนึ่งในวัด หลวงปู่เทสก์ท่านเล่าให้ฟังว่าในครั้งเด็กว่า เมื่อเราเข้าไปอยู่วัดใหม่ๆ ในวัดแห่งนี้กับพี่ชาย เห็นสามเณรรูปหนึ่งผู้มีมารยาทดีแล้ว ก็นึกเลื่อมใสเจือไปด้วยความรักมาก สามเณรรูปนั้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าแกจะเดินเหินไปทำธุระที่ใดอยู่ที่ใด สายตาของเราจะต้องจับจ้องไปตามแกทุกขณะ ยิ่งเพ่งก็ยิ่งน่ารักน่าเลื่อมใสเป็นลำดับ เวลากลับมาแล้วภาพนั้นยังติดตาเราอยู่เลย ในใจนึกอยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่เนาะเราถึงจะได้บวชอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ชีวิตของชาวนาชาวไร่ในชนบทจังหวัดเลยช่วงนั้น เป็นช่วงที่ชาวบ้านอพยพย้ายครอบครัวแสวงหาพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์และปลอดภัยจากโจรปล้นสะดม แม้ชีวิตชาวนาจะทำมาหากินกันเหนื่อยมาก อีกทั้งยังต้องป้องกันตัวเองจากโจรป่าและผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ก็ยังนับว่าโชคดีที่โยมบิดาของหลวงปู่เทสก์ท่านเป็นชาวพุทธที่มีความเลื่อมใสในศาสนา เจริญในศีลในธรรม ยามว่างมักจะเล่าเรื่องราวคติธรรมต่างๆให้ฟัง งานหลักในวัยเด็กก็คือช่วยบิดามารดาดูแลครอบครัว นอกจากนี้ยังมีงานที่ชอบอยู่อย่างหนึ่ง คืองานเป็นเด็กวัด ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างวัดกับชาวบ้านจนเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของคนในหมู่บ้าน ซึ่งพฤติกรรมของเด็กชายเทสก์อยู่ในสายตาของบิดา จนกระทั่งเติบโตเข้าสู่วัยรุ่น ครั้งหนึ่งช่วงที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นหลวงปู่เทสก์ท่านเล่าว่า ในคืนหนึ่งมีฝันประหลาดที่น่าจดจำได้แม่นยำว่า เรากับเพื่อนหลายๆคนก็ออกเดินทางจากบ้านไปตามท้องทุ่งนาตามประสาของเด็กสมัยนั้น ขณะนั้นมีพระกรรมฐาน2รูปสบายบาทแบกกลดเดินเข้ามาเห็นเรา หนึ่งในสองนั้นก็ปรีเข้ามาหาเราเลย เรากลัววิ่งหนีไม่คิดชีวิตชีวาเอาทีเดียว เพื่อนๆเขาก็ยืนเฉยๆ ดูเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้น โน่นที่พึ่งสุดท้ายของเราก็คือบ้านพ่อบ้านแม่ ที่ไหนได้เมื่อวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เรียกร้องขอให้พ่อกับแม่ท่านช่วย ท่านกลับเฉยๆ ดูเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน ส่วนพระกรรมฐานรูปนั้นก็วิ่งตามติด ตามไม่ได้หยุดได้หย่อนจนกระชั้นชิด เราก็วิ่งเข้าไปในห้องนอนมุดเข้ามุ้งไปเลย ท่านก็บุกเข้าไปจนได้เลิกมุกขึ้นมา แล้วก็เอาแส้หวดลงไปอย่างแรงเต็มที่ เราตกใจสะดุ้งตื่นเฮือกตื่นขึ้นมา ได้สติตัวสั่นเหงื่อโชกไปทั้งตัว หัวใจยังสั่นริกๆอยู่เลย ที่ลูกแส้ของท่านฟาดอยู่ยังปรากฏแสบๆอยู่เลย ฝันดังกล่าวเป็นสุบินนิมิต บ่งบอกถึงเส้นทางพระอรหันต์ในอนาคตนั่นเอง พอหลวงปู่เทศอายุ 16 ปีก็ได้พบกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ท่านได้เดินธุดงค์มาพักใกล้บ้าน จึงได้เห็นครอบครัวของหลวงปู่เทศ รู้สึกมีความพอใจในนิสัยของเด็กหนุ่มคนนี้ แทนที่จะไปพักที่วัดภายในหมู่บ้าน กลับมาพักกับครอบครัวของตระกูลนี้แทน นานถึง2 เดือน โดยสอนข้อวัดปฏิบัติของพระภิกษุกรรมฐานให้กับหนุ่มเทศ ให้รู้จักการประเคน การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หลวงปู่เทศก็เล่าให้ฟังว่า ท่านสอนเราในข้อวัดต่างๆ เช่นสอนให้รู้จักของที่ประเคนและไม่ควรประเคน เราได้รับรสชาติแห่งความสงบในการทำกรรมฐานภาวนา เริ่มแรกจากโน่นมาไม่ลืมเลย เมื่อไปเรียนหนังสือเป็นสามเณรอยู่กับหมู่มากๆ เวลากลางคืนอากาศเย็นสงบดี เราก็มักจะทำกรรมฐานของเราอยู่คนเดียว หามีใครรู้ไหม พอใกล้ถึงวันออกพรรษาหลวงปู่สิงห์เอ่ยปากถามว่า ออกพรรษาแล้วจะต้องกลับบ้านเดิม เธอจะไปด้วยไหม ทางไกลและลำบากมากนะ หลวงปู่เทศตอนนั้นก็ตอบรับด้วยความรวดเร็วว่า ผมไปด้วยครับ ยังอีกไม่กี่วันจะออกพรรษา เราขออนุญาตท่านกลับไปบ้านไปลาบิดามารดา ปรากฏว่าโยมบิดามารดาก็ต่างปลาบปลื้มอนุญาตให้ออกบวชได้ หลวงปู่สิงห์จึงได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อกราบขอขมาลาโทษแสดงความกตัญญูบุพการีและเพื่อนบ้านจนหมดสิ้น หลังจากออกบวชเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่วัดสุทัศน์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลา 6 ปีเต็ม จึงทำหน้าที่เป็นครูสอนเณรที่เพิ่งบวชเข้ามาใหม่ให้รู้จักข้อวัดข้อปฏิบัติ เนื่องจากพระเทศไม่มีใครเป็นญาติพี่น้องมาบวชอยู่ที่วัด จึงมีความรู้สึกสนิทสนมกับเณรที่เป็นลูกศิษย์อยู่ 3-4 รูป อยู่มาวันหนึ่งบรรดาญาติก็พากันมารับเณรนั้นกลับไป ต่างฝ่ายก็เกิดความอาลัยร้องไห้ผูกพันกันมาก หลวงปู่เทศเล่าให้ฟังว่า พอเณรเดินทางออกจากไปทางนั้นแล้วสิ มันทำให้เราซึมเซ่อไปเลยเป็นเวลานานทีเดียว จะเดินยืนนั่งนอนแม้แต่จะพูดฉันอยู่ก็ตาม ใจมันให้ละห้อยอะไรคิดถึงเขาว่าเขาจะอยู่อย่างไรกินอะไรอิ่มอย่างไร แล้วใครจะมาสอนเขา หรือจะมีใครมากดขี่ข่มเหงเบียดเบียนเขาอย่างไร ความกลุ้มใจอย่างนี้ยังไม่เคยมีเลยในชีวิตของเราครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราจึงได้ทบทวนคิดค้นไปมาว่าเขาเหล่านั้นก็ไม่ใช่ลูกหลานว่านเครือของเรา เขาแค่มาอยู่อาศัยเท่านั้น อันหนึ่งก็ได้อบรมเขาแล้วคุ้มครองเขาเป็นอย่างดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ทำไมจึงอะไรอาวรณ์เขาหนักหนา มาตอนนี้มันทำให้นึกถึงผู้มีบุตรมีภรรยาแล้ว โอ้โห หากเป็นบุตรที่เกิดจากสายเลือดของเราแล้ว ความอาลัยมันจะหนักขนาดไหน เราเห็นโทษในความอาลัยในครั้งนั้น มันซาบซึ้งเข้าไปตรึงหัวใจของเราไม่มีวันหายเลย มนุษย์เหล่านี้ไม่มีอะไรผิดจากกับลูกลิง ซึ่งปราศจากแม่แล้วอยู่ตามลำพังตัวเดียวไม่ได้ มันทำให้เรากลัวความอาลัยจนแทบจะพูดไม่ถูกเอาเสียเลย ความอาลัยเป็นทุกข์ที่มีทั้งอยู่และพลัดพรากจากกันไป ทำอย่างไรคนเราจึงจะทำให้เป็นอิสระให้ตัวของเราเองได้เล่า จึงได้ติดตามหลวงปู่สิงห์ไปกราบหลวงปู่มั่น และได้รับการอบรมเทศนาธรรมก่อนที่จะติดตามหลวงปู่สิงห์ออกธุดงค์เรียนรู้กรรมฐานต่อไป หลวงปู่เทศท่านติดตามหลวงปู่สิงห์ออกธุดงค์และฟังธรรมอยู่เสมอ หมั่นเพียรปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แต่เนื่องจากหลวงปู่เทศมีนิสัย หากมีใครว่ากล่าวหรือชี้แนะโดยไม่มีเหตุผลรองรับ ท่านจะเป็นคนหัวดื้อทัดทานขึ้นมาทันที เรื่องนี้จึงทำให้มีคราวหนึ่งหลวงปู่สิงห์เทศนาตักเตือนอย่างดุเดือด ซึ่งคำเทศนานั้นกระเทือนใจหลวงปู่เทศมาก โดยที่ขณะนั่งฟังเทศนาอยู่นั้น หลวงปู่เทศก็ไม่มีโกรธครูบาอาจารย์เป็นฟืนเป็นไฟ แต่หลวงปู่เทศท่านเล่าให้ฟังว่า ขณะที่นั่งฟังเทศอยู่นั้น พร้อมทั้งตรวจใจของตนไปด้วย มันยิ่งทำให้เกิดมานะกล้าขึ้น เหมือนเอาน้ำมันมาลดดับไฟอย่างนั้นแหละ ขากลับก็เดินกลับตัวปิว จิตมันยังกำหนดถึงเรื่องนั้นมาเป็นอารมณ์ ไม่หาย คลื่นนั้นยิ่งปรารถนาความเพียรเพิ่มเป็นทวีคูณด้วยความคิดว่า เราได้ปรารภความเพียรถึงขนาดนี้แล้ว กิเลสซึ่งมีอยู่ในใจของเราแท้ๆ ทำไมเราจึงรู้ไม่ได้ แต่คนอื่นกลับมาล่วงรู้ของเราได้ หน้าขายขี้หน้า ท่านเกิดเป็นคนจากบิดามารดาเติบโตมาด้วยข้าว ป้อนน้ำนมเหมือนกับเรา ท่านยังสามารถล่วงรู้กิเลสภายในใจเราได้ วันนี้หากเราไม่สามารถรู้เรื่องกิเลสของเราแล้ว เราจะยอมตายกับการทำความเพียรของเรานี่แหละ พอหลวงปู่เทศท่านเดินทางกลับมาถึงที่พักก็ปฏิบัติภาวนาเร่งความเพียรด้วยความมุมานะเป็นอย่างมาก ทำให้สภาพร่างกายอ่อนเพลียเป็นปกตินั้น ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านพบเจอกับประสบการณ์ผีอำ เอนกายนอนลงพักผ่อนแต่นอนไม่ค่อยจะหลับ พอเคลิ้มก็ได้เรื่องที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผีอำ เรื่องผีอำไม่ต้องอธิบายใครๆก็รู้ เบื้องต้นมันเป็นตัวคล้ายๆตัวอะไรใหญ่โตทำมึนมานั่งทับอกเราแล้วหายใจไม่ออก เราพยายามดิ้นรนกว่าจะรู้สึกหายใจก็แทบจะขาดใจทีเดียว คำว่าผีสัตว์ที่เราฆ่าอยู่ในที่หัวโป้งมือนั้นเอามือมาทับหน้าอกจึงอำเอา ทีนี้เอามาจากหน้าอกก็มาวางเหยียบตรงแนบตัว มันก็ตามมาอำอีก นี่อะไรกัน เป็นเพราะเรานอนหงายกะมัง ลองนอนตะแคงดู มันก็ยังมาอำเราอีก เวลามันอำก็ทำเอาจนใจจะขาดให้ได้ จึงได้มากำหนดรู้ว่าอาการของคนใกล้จะตายมันเป็นอย่างไร ครั้งแรกเราจะมีสติรู้ตัวจิตอยู่ว่าเวลาใจจะขาดนั้นเป็นอย่างไร สติตามรู้จิตจนวาระสุดท้าย ยังเหลือสติตามรู้จิตอยู่นิดเดียวในความรู้สึกนั้นว่าถ้าเราปล่อยสติที่อยู่กับความรู้จิตนิดเดียวนี้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละคือความตาย บัดนี้เราจะปล่อยให้มันตายหรือไม่ปล่อยดี เวลานี้จิตของเราก็บริสุทธิ์ดีอยู่แล้ว หากจะปล่อยให้มันตายก็ไม่เสียที มันยังรู้สึกนิดๆว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้มันตายยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้คนอื่นได้อีกมาก ถ้าตายเสียเวลานี้ก็จะได้แต่ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น แล้วคนที่อยู่ภายหลังก็จะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแห่งความตายนี้อีกด้วย ถ้าเป็นเช่นนั้น อย่าให้มันตายเลย ก็พยายามกระดุกกระดิกมือเท้าให้มันเคลื่อนไหวจนรู้สึกตัวขึ้นมา ปรากฏการณ์ผีอำก็ยังไม่คงคลายออกไป แต่เนื่องจากนิสัยของหลวงปู่เทศเป็นคนค้นหาเหตุไม่ยอมจนตรอก ท่านจึงพิสูจน์ดูใหม่ ใช้จิตอันว่องไวตามดูสภาวะที่เกิดขึ้นในร่างใหม่ดังนี้ว่า ตอนที่สองไม่เป็นตัวดอก มันเป็นก้อนดำทะมึนทะมึนเข้ามาทีนี้เราทราบแน่แล้วว่าไม่ใช่ผี มันเป็นเรื่องของลมตีขึ้นมาข้างบนต่างหาก เราพยายามเคลื่อนไหวมือเท้าแล้วก็หายไป ตอนที่สามไม่ถึงขนาดนั้น เป็นแค่ซึมซึมเคลิ้มเคลิ้ม เราพยายามจะลุกขึ้น ผู้อ่านทั้งหลายพึงสังเกตตัวเองนะ เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาจะมีอาการมึนศีรษะซึมเซ่อ ถ้าไม่พยายามรับประทานยาแก้ลมแล้ว นอนไปอีกก็จะเป็นอีกเฉพาะตัวข้าพเจ้าแก้ได้เฉพาะดมพิมเสนอย่างเดียว ผ่านประสบการณ์ผีอำครั้งนี้ทำให้หลวงปู่เทศเข้าใจสภาพจิตและร่างกายที่เกิดการอ่อนเพลียได้เป็นอย่างดี พรรษาที่10หลวงปู่เทศมาพักที่วัดป่าสารวัน อากาศที่โคราชถือว่าร้อนเป็นบ้าเลย หลวงปู่เทศท่านไม่ถูกกับอากาศร้อน แต่ยังเร่งทำความเพียร เจริญสติทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อแก้ไขจุดอ่อน การตกภวังค์ที่เกิดขึ้นขณะเข้าสมาธินานกว่า10ปีทีเดียว แม้ใครๆจะพยายามสรรหาหลากหลายวิธีกลยุทธ์หรืออุบายต่างๆ ก็ยังไม่ดีขึ้น หลวงปู่เทศท่านเล่าว่า สติที่เราอบรมดีแล้วอยู่อย่างสงบตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนั้น บางครั้งมันก็รวมเข้าภวังค์แล้วก็หายไปเป็นเวลานานนับชั่วโมงก็มี แล้วยังไม่ทำให้เกิดปัญญาอะไรเลย เราพยายามจะแก้และดูแลตัวเองให้ผู้อื่น ช่วยแก้เป็นเวลานานก็ไม่สำเร็จ มาคราวนี้เราแก้ได้ด้วยตัวเราเอง นั่นคือคอยจับจิตที่มันจะรวมเข้าเป็นภวังค์ซึ่งมีอาการเผลอๆสติ แล้วเราก็น้อมส่งไปยินดีในความสุขสงบจนเผลอสติ แล้วก็รวมเข้าสู่ภวังค์ เมื่อเราจับตรงที่มันกำลังจะเผลอน้อมเข้าไปหาความสุขอันละเอียดนั้น แล้วรีบตั้งสติให้แข็งแกร่ง ปรารภอารมณ์หยาบๆ เพ่งพิจารณานอกๆ อย่าให้เข้าไปหาความสงบสุขได้ก็จะหายทันที พูดง่ายๆว่า อย่าให้จิตรวมได้ ให้เพ่งพิจารณาอยู่เฉพาะกายนี้แห่งเดียว อาการอย่างนี้เราเป็นมาตั้งแต่ออกป่าครั้งแรก เพิ่งจะมาแก้ตนเองได้ แต่ถ้ารวมเวลาแล้วก็ประมาณ10กว่าปี เราหัดได้ถึงขนาดนั้นแล้ว เมื่อมีอารมณ์มากระทบเข้า จิตของเราก็ยังหวั่นไหวได้ หลวงปู่เทศบอกว่าระยะเวลา10กว่าปีที่เดินธุดงค์นั้น พยายามแก้ไข ภาวนาการตกภวังค์ของจิต ระยะแรกที่ตกภวังค์นั้น หลวงปู่เทศเข้าใจว่าท่านถึงบางภาวะของธรรมะ แต่เมื่อมีสิ่งต่างๆเข้ามากระทบอารมณ์จิตใจของท่านก็หวั่นไหวไปตามสิ่งที่เข้ามากระทบ ทำให้ท่านทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ในบางครั้งปัญหาการตกภวังค์ถึงทำให้ท่านคิดไปต่างๆนานาว่า เกิดความสงสัยในธรรมวินัยขึ้นมาทันที ความบริสุทธิ์มรรคผลนิพพานอันสุดยอดในพระพุทธศาสนานี้ เห็นจะไม่มีเสียแล้วกระมัง ยังคงจะเหลือแต่ฌานสมาบัติอันเป็นโลกิยะเท่านั้น แต่เป็นเพราะความเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์และมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด แม้อากาศที่วัดป่าสารวันจะร้อนแค่ไหน ท่านยังคงทำความเพียรอย่างไม่ท้อถอย จนกระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่เทศท่านเล่าว่า วันหนึ่งจิตรวมเข้าอย่างน่าประหลาดใจ คือการรวมเข้ามาสว่างอยู่คนเดียว แล้วก็มีความรู้ชัดเจนจนสว่างจ้าอยู่ณที่เดียว จะพิจารณาอะไร จะมองดูแง่ไหนในธรรมทั้งปวง ก็หมดความลังเลสงสัยในธรรมวินัยนี้ทั้งหมด คล้ายๆว่าเรานี้ได้มาถึงสุดยอดแห่งธรรมทั้งปวงแล้ว แต่เราก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น มีแต่ตั้งใจไว้ว่าไฉนหนอเราจะชำระใจของเราให้บริสุทธิ์หมดจด เราทำได้ขนาดนี้แล้ว จะมีอะไรดำเนินการอย่างไรต่อไปได้อีก ในที่สุดความเพียร10กว่าปีที่ตั้งใจแก้ไขภาวะตกภวังค์ของจิต ก็สามารถแก้ไขได้และได้ลิ้มรสแห่งภาวะธรรม แต่ก็ไม่ได้ทำให้หลวงปู่เทศตื่นเต้นดีใจ แต่ในใจกลับปรารถนาว่าจะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งกลับไปหาหลวงปู่สิงห์ ซึ่งหลวงปู่สิงห์ก็ได้ให้คำแนะนำให้เจริญอสุภกรรมฐาน ที่ผ่านมาหลวงปู่เทศท่านชำนาญการเจริญสมาธิภาวนา โดยกำหนดเอาที่จิตเลย เข้าใจว่าตัวเองว่ากิเลสเกิดที่จิต เมื่อจิตไม่สงสัยวุ่นวายสงบดีแล้ว สิ่งอื่นใดก็บริสุทธิ์ไปหมด ไม่ค่อยเชี่ยวชาญการเจริญอสุภกรรมฐานเท่าไหร่นัก แต่ท่านก็นำสิ่งที่หลวงปู่สิงห์แนะนำมาปฏิบัติ ปรากฏว่าเมื่อพิจารณาอสุภะเข้าไปให้มาก เพ่งให้จนเป็นของเน่าเปื่อยแล้วสลายเป็นธาตุสี่ในที่สุด เราได้สอดขึ้นโดยสงสัยว่า เมื่อจิตมันวางรูปยังเหลือแต่นามแล้ว จะกลับมายึดเอารูปอีก มันจะไม่เป็นของหยาบไปหรือ เมื่อเกิดข้อสงสัยดังกล่าวจึงนำไปปรึกษาหลวงปู่สิงห์ ซึ่งก็ถูกดุในตอนแรก แล้วก็ชี้แนะในขั้นตอนต่อไป แต่ไม่ตรงกับความเห็นและประสบการณ์ของหลวงปู่เทศ ทำให้หลวงปู่เทศตั้งใจเดินทางไปหาหลวงปู่มั่น เพื่อชี้แนะแนวทางต่อไป การเดินทางไปหาครูบาอาจารย์ในแต่ละครั้ง ถ้าโชคดีหน่อยก็จะแค่1เดือนหรือ2เดือน ส่วนใหญ่จะใช้เวลาธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าหลายเดือน บางครั้งก็เป็นปี คราวนี้หลวงปู่เทศเดินทางติดตามหาหลวงปู่มั่นไปถึงป่าเมี่ยง ที่ดอยแม่ปัง ราวประมาณ4โมงเย็นที่ป่าเมี่ยงหลวงปู่มั่นกำลังเดินจงกรมอยู่นั้น ท่านมองเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาก็จำได้แม่น และเรียกชื่อว่าท่านเทศ จึงรู้ว่าการมาคราวนี้ต้องมีธุระสำคัญปรึกษา หลวงปู่มั่นเดินกลับที่พัก โดยที่หลวงปู่เทศเดินติดตามไป พอถึงอาสมของหลวงปู่เทศท่านก็วางเครื่องบริขารแล้วเข้าไปกราบนมัสการ หลวงปู่มั่นท่านสอบถามสารทุกข์สุขดิบเรียบร้อย พอได้จังหวะหลวงปู่เทศก็ได้เล่าผลของการภาวนาให้ฟัง และกราบถามว่า ที่ต้องตามหาท่านในครั้งนี้ด้วยวัตถุประสงค์อยากจะมาขอความกรุณา ให้ท่านช่วยแก้อุบายภาวนาให้ที เพราะกระผมได้คิดและได้ศึกษาจากหมู่คณะมามาก แล้วเห็นว่านอกจากท่านอาจารย์แล้วคงไม่มีใครแก้อุบายนี้ของกระผมได้แน่ หลวงปู่มั่นได้แนะนำว่า ถ้าองค์ไหนดำเนินตามรอยของผมจนชำนิชำนาญมั่นคง องค์นั้นย่อมเจริญก้าวหน้าอย่างน้อย ก็คงตัวอยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าองค์ไหนไม่ดำเนินตามรอยของผม องค์นั้นก็ย่อมอยู่ไม่ทนนาน ต้องมีเสื่อมหรือสึกไป ผมเองหากมีภาระยุ่งมากกับหมู่คณะ การประกอบความเพียรไม่สม่ำเสมอ เพ่งพิจารณาในกายคตาไม่ละเอียด จิตใจก็ไม่ค่อยจะปลอดโปร่ง การพิจารณาอย่าให้จิตหนีออกจากกาย อันนี้จะชัดเจนแจ่มแจ้ง หรือไม่อย่าได้ท้อถอย เพ่งพิจารณาอยู่ณที่นี้แหละ จะพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะหรือให้เห็นเป็นธาตุก็ได้ หรือจะพิจารณาให้เห็นเป็นขันธ์ หรือให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ก็ได้ทั้งสิ้น แต่ให้พิจารณาเพ่งลงเฉพาะเรื่องนั้นจริงๆ ตลอดอิริยาบถทั้งสี่ แล้วก็มิใช่ว่าเห็นแล้วจะหยุดเสียเมื่อไหร่ จะเห็นชัดหรือไม่ชัดก็พิจารณาอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อพิจารณาอันไหนเมื่อชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยใจตนเองแล้ว สิ่งอื่นนอกจากนี้จะมาปรากฏชัดในที่เดียวกันดอก ท่านอย่าให้จิตมันรวมเข้าเป็นภวังค์ได้ พอรับฟังคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ทำให้หลวงปู่เทศท่านตั้งปณิธานไว้ในใจว่า คราวนี้แหละเราจะเรียนกรรมฐานใหม่ ผิดถูกเราจะทำตามท่านสอน ขอให้ท่านเป็นผู้ดูแลและชี้ขาดแต่ผู้เดียว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลวงปู่เทศก็เจริญสติกำหนดพิจารณาอยู่แต่กายดังนี้ ให้เห็นกายว่าเป็นอสุภะเป็นธาตุสี่ เป็นก้อนทุกข์อยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน เราใช้เวลาปรารภความเพียรด้วยความไม่ประมาท สิ้นเวลา6 เดือนโดยไม่มีเวลาความเบื่อหน่าย ใจของเราจึงได้รับความสงบสุขเพราะเกิดอุบายเฉพาะตนขึ้นมาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ เป็นเพียงสักแต่ว่าเป็นธาตุสี่เท่านั้น แต่คนเราไปสมมุติแล้วหลงสมมุติตนเองต่างหาก มันจึงต้องยุ่งและเดือดร้อนด้วยประการทั้งปวง ผ่านไปราว 26-27 พรรษา หลวงปู่เทศเดินทางไปทั่วประเทศ จนกระทั่งวันหนึ่งขณะปฏิบัติสมาธิภาวนาที่วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ก็เกิดนิมิตเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่เขาน้อย อำเภอท่าแฉลบ จังหวัดจันทบุรี ว่ามีความสำคัญต่อท่านในอนาคต แต่ในใจท่านเองกลับปฏิเสธที่จะเชื่อ ในระยะเวลาต่อมาหลวงปู่เทศก็ได้เดินทางผ่านภูเขาลูกเล็กๆอยู่กลางทุ่ง มีหมู่บ้านอยู่รอบเชิงเขา บรรยากาศรอบภูเขาในสายตาของคนทั่วไป ไม่ใช่ภูเขาที่เปลี่ยวร้างผู้คน แต่ใครก็ตามที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ จะรับผลอย่างน่าอัศจรรย์ตามภูมิธรรมของตนเอง จนเป็นที่เลื่องลือแม้แต่ท่านก็ประสบพบเจอด้วยตัวเองว่า ไม่ว่าใครจะเป็นพระหรือเณรหรือแม้แต่คฤหัสถ์ชาวบ้าน เมื่อมาอบรมภาวนาณที่นี้แล้วจะได้รับผลเป็นอัศจรรย์ทุกคนไปไม่มากก็น้อย ตามกำลังของตน แต่ที่น่าแปลกที่สุดคือ มีตาแก่คนหนึ่งอายุ 70 กว่าปีแล้ว อาศัยเขาอยู่ แกเป็นนักดื่มเมาเป๋ตลอดวัน เขาจ้างให้แกไปอุปถากพระประจำให้เดือนละ50 บาท แกไม่ยอม พอเราไปอยู่ แกก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสเองมาเองไม่ต้องจ้าง แกภาวนาปฏิบัติกรรมฐานจนเกิดภาพนิมิตเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ ละสุราเข้ามารักษาอุโบสถได้ ชาวบ้านใครๆก็นิยมนับถือมาก เข้าบ้านเข้าร้านไหนเขาก็ให้อาหารแกกินฟรีๆไม่ต้องซื้อ แกยิ่งเห็นอานิสงส์มากขึ้นและปฏิบัติพระมาตลอด ที่แปลกกว่านั้นก็คือ คนใบ้ที่ท่าแฉลบนั่นเอง นี่ก็อาศัยอยู่กับเขาเหมือนกัน เราได้สอนภาษาใบ้ให้เขารักษาอุโบสถและภาวนาจนเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจของเขาแล้ว ทีนี้หลวงปู่เทศก็อุทิศทุ่มเทปฏิบัติภาวนา2 พรรษา จนกระทั่งวันหนึ่งท่านได้เข้าถึงธรรมที่ไม่เคยรู้เห็นมาก่อนในชีวิตดังนี้ว่า ส่วนตัวของเราเองก็รู้สึกแปลกมาก คือคันธรรมที่ไม่เคยคิด และรู้ธรรมที่ยังไม่เคยรู้ ลำดับอุบายและแนวปฏิบัติได้ดีละเอียดถี่ถ้วน จนวางแนวปฏิบัติได้อย่างเชื่อตนเอง หลังจากที่หลวงปู่เทศได้ค้นพบธรรมที่ไม่เคยคิดและรู้ธรรมที่ยังไม่เคยรู้อย่างละเอียด ท่านจึงตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มแรก คือส่องทางสมถวิปัสสนา ก่อนหน้าที่หลวงปู่มั่นจะมรณภาพไม่นานนัก จากนั้นเป็นต้นมาหลวงปู่เทศก็ทำหน้าที่รับผิดชอบแทนหลวงปู่มั่นนำกองทัพธรรมออกเผยแพร่พระศาสนาไปทั่วอาณาเขต โดยเฉพาะทางภาคใต้ และได้เขียนหนังสือธรรมะอีกหลายเล่ม เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ธรรมะให้เป็นมรดกสืบต่อมา
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไป บุญรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ